สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมารีวิว งบ 500 บาท ขายอะไรดีนะครับ ทุน 500 บาทเนี่ยทำยังไงถึงจะได้ต่อยอดไปได้ วิธีแรกก็คือ รับทำอาหารและส่งอาหารนะครับเนี่ยสำหรับงบคนงบน้อยไม่ต้องมีเยอะมากนะครับนี่รับส่งอาหาร จะต้องเริ่มต้นด้วยที่บ้านของเราที่ห้องของเราหรือว่าที่พักของเรานะครับ อย่างเช่นทำหมูปิ้ง <coughs> ไก่ปิ้งขายตอนเช้านะครับ หมูปิ้งไก่ปิ้งเป็นอาหารจานเดียว ที่ใครก็อยากทำอยากกินนะครับ ใช้เวลาว่างตอนเช้าหรือตอนเย็นก็สามารถไปซื้อหมูและไก่ มาเสียบขายได้นะครับ วิธีที่สองก็คือทำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ขายนะครับ <coughs> น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋เป็นอีกหนึ่งที่คนนิยม แต่เขาจะกินกันมากในช่วงเช้านะครับ หากคุณพอมีเวลาก็สามารถทำได้นะครับ ต่อไปก็ลงทุนด้วยตัวเองนะครับ ก็คือทำขายของที่เราขายได้นะครับ ขายของกินพวกแซนด์วิชพวกอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใช้งบเยอะนี่นะครับสำหรับใครที่คิดว่าต้องใช้ทุนเยอะก็ไม่เป็นไรครับนี่วิธีขายหมูปิ้งขายแซนด์วิชนะครับสำหรับเงิน500อาจจะขายขนมขบเคี้ยวหรือว่านมกล่องหรือว่าง่ายๆคือของกินนะครับ ของกินที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับง่ายๆครับหมูปิ้งไก่ย่างปาท่องโก๋นะครับ ขายในตอนเช้านะครับพอได้ต่อยอดทำกำไรนะครับมันอาจจะได้ไม่มาก แต่เราทำทุกวันก็น่าจะเพิ่มได้นะครับ หรือว่ารับของออนไลน์มาขายนะครับ พวกรองเท้าผ้าปิดจมูกแมสพวกนี้นะครับ พวกเคสโทรศัพท์ถึงเราไม่ต้องลงทุนมากนะครับสามารถทำได้เองที่บ้านเราได้เลย ไม่ต้องออกไปไหนไกลนะครับของกินนะน่าจะได้เยอะนะครับ น่าจะมีส่วนอาจจะทำอยู่ที่บ้านเราหน้าบ้านเรานะครับทำพอขายได้พอประมาณพอกินนะครับตัวชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะมารีวิวสินค้าอย่างอื่นให้ดูนะครับนี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม